สวัสดีค่ะ มาพบกับ Aksorn Learn กับคุณครูแอนนานะคะสำหรับคลิปนี้วิชานาฏศิลป์ไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องทักษะพื้นฐานและการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ นาฏยศัพท์มีความหมายอย่างไร มีใครพอจะทราบไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ อ่านักเรียนมา มาดูกันเลยนะคะ นาฏยะหมายถึงคำเกี่ยวกับท่ารำเกี่ยวกับการแสดงละคร ศัพท์ คือเสียง คำ คำยากที่ต้องแปล เพราะฉะนั้น นาฏยศัพท์จึงหมายถึงศัพท์ที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์และการละคร เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในท่าทางที่ปฏิบัติหรือกิริยาอาการต่างๆที่ปฏิบัติเกี่ยวกับนาฏศิลป์เพื่อสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า นาฏยศัพท์พื้นฐานที่ใช้ในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มด้วยการดัดมือค่ะ วิธีการดัดมือนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนชมนะคะ เราจะดัดมือแบบนี้ นี่คือการดัดมือนะคะ ต่อไปก็คือการดัดแขน การตั้งวง การจีบ การนั่ง การยืน การประเท้า การยกเท้า และก้าวเท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปสาธิตนาฏยศัพท์กันเลยค่ะ สำหรับท่านาฏยศัพท์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตตั้งแต่การดัดแขนดัดมือค่ะ ดูวิธีการจับมือก่อนนะคะ เมื่อเราตั้งวงแล้ว ให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ปลายนิ้วแล้วหักขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำด้านข้างให้นักเรียนชมนะคะ ให้นักเรียนตั้งขาขึ้นมาหนึ่งข้าง ดึงเท้าให้ชิดกับก้นให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเมื่อเราดึงให้ชิดแล้วหลังของเราก็จะตรงขึ้นมาแบบนี้ ใช้แขนข้างที่เราตั้งเข่าวางบนเข่าโดยให้ศอกอยู่ตรงเข่าของเรา จากนั้นใช้แขนอีกข้างหนึ่งจับที่ปลายนิ้ว หักข้อมือ ดันหลังให้ตรงนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้อสำคัญของการดัดมือดัดแขน ศอกจะต้องอยู่บนเข่าเพื่อช่วยให้แขนของเรางอ การหักข้อมือจะช่วยให้วงของเราสวยมากขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งวงค่ะ ลักษณะของการตั้งวง วงล่าง มือจะอยู่ที่ชายพก วงนาง แขนของเราจะไม่กางออกนะคะ แต่ถ้าเป็นวงพระ ให้นักเรียนกันศอกออกเล็กน้อย นี่คือวงล่าง ต่อไปวงกลางทั้งตัวพระและตัวนางจะให้มืออยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ปลายนิ้วอยู่ที่ระดับไหล่ นี่คือวงกลางนะคะ ต่อไปจะเป็นวงบน ตัวนาง วงบน ปลายนิ้วจะอยู่ที่หางตาค่ะ วงจะแคบกว่าตัวพระนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวพระ วงจะกว้างกว่า และสูงขึ้นมาอยู่ระดับหางคิ้ว นี่คือวงบนของตัวพระ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสาธิตการนั่งของตัวนาง ให้นักเรียนนั่งพับเพียบ โดยให้เท้าเรียงกัน เท้าซ้ายจะอยู่ข้างล่าง เท้าขวาจะอยู่ข้างบน เปิดปลายเท้า มือขวาวางบน หน้าขาขวา มือซ้าย วางบนขาขวาเช่นเดียวกัน ยืดตัวให้ตรง เอียงศีรษะไปทางด้านขวา เปิดปลายนิ้วนะคะ สิ่งสำคัญคือตัวต้องตรงค่ะ นี่คือท่านั่งของตัวนางนะคะ ต่อไปจะเป็นการยืนของตัวพระและตัวนางค่ะ เริ่มที่ตัวนางนะคะ ถ้าเรายืนจะใช้เท้าใดเท้าหนึ่ง เหลื่อมออกมาข้างหน้า เปิดปลายนิ้ว มือขวาจีบที่ชายพก มือซ้ายวางที่หน้าขาซ้าย เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ นี่การยืนของตัวนาง ถ้าเป็นตัวพระนะคะ จะมีความสง่า ให้นักเรียนแยกเท้าออกมาด้านข้างเล็กน้อย เหยียดตึงนะคะ มือขวาเท้าเอว มือซ้ายวางที่หน้าขาซ้าย พร้อมกับเอียงศีรษะไปทางด้านขวา นี่คือท่ายืนของตัวพระ ต่อไปเราจะมาปฏิบัติการประเท้า มือทั้งสองเท้าเอวค่ะ ใช้เท้าใดเท้าหนึ่งเหลื่อมขึ้นมาข้างหน้า โดยให้ส้นเท้าอยู่ที่กลางฝ่าเท้าที่เรายืนเต็มเท้า ก่อนที่เราจะประเท้าให้นักเรียนเปิดปลายนิ้วเท้าขึ้น ย่อลงเล็กน้อย ใช้จมูกเท้าแตะที่พื้นแล้วยกขึ้นค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเท้า แล้วยกขึ้น ท่ายกเท้าคือท่านาฏยศัพท์ที่ต่อเนื่องจากการประเท้าค่ะ นี่คือท่ายกเท้านะคะ ให้ยกอยู่ระดับครึ่งแข้ง จากนั้นให้นักเรียนก้าวเท้าลง คือนาฏยศัพท์อีกหนึ่งท่า ก้าวมาข้างหน้า เฉียงปลายเท้าเล็กน้อย ย่อตัวลง เท้าซ้ายที่อยู่ข้างหลังให้นักเรียนเปิดส้นเท้า เดี๋ยวครูจะทำด้านข้างให้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนประเท้า ยก ค่อยๆยืดตัวขึ้น ก้าวเท้ามาข้างหน้า เท้าที่อยู่ข้างหลังเปิดส้นเท้า ย่อลง จบไปแล้วนะคะสำหรับท่านาฏยศัพท์เบื้องต้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านาฏยศัพท์พื้นฐาน ระหว่างที่ชมคลิปมีใครฝึกตามไปด้วยบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าฝึกเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ เราต้องฝึกเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นพื้นฐานในการรำที่สวยงามค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมานำเสนอเรื่องของการเคลื่อนไหวท่าทาง ตามแบบนาฏศิลป์ไทย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education